ครับมาพี่น้องราดไปครับ ราดไปนี่ฮะ มะระ สวัสดีครับผมเปิดมากินนะครับพบกับบูมชวนกินเหมือนเดิมนะครับมาพี่น้อง นี่วันนี้เรามีเมนู หมู มะนาวนะครับเด้งๆเลยพี่น้องมา โอ้ยคิดอะไรไม่ออกก็เมนูแซ่บๆไปก่อนละกันนะครับพี่น้อง มาเด้อ นี่อือหือเด้งๆเลยพี่น้องเอ้ยเยอะๆโรยด้วย ใบ สะระแหน่ อ่ะ นี่พี่น้อง น้ำจิ้ม รสเด็ดนะครับรสเด็ดเลยดู อือหือทำเองเลยครับมาพี่น้องราดไปครับ ราดไปจริงๆต้องราดก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนี้นะเออเสียดายไม่เป็นไรครับพี่น้องมา ว้า สีสันจี๊ดจ๊าด ดูแล้วเผ็ด น่า กินซะเหลือเกินนะครับมา โอ้ย ขออนุญาต ใช้ช้อนนะครับจริงๆก็อยากจะใช้มือใช้ช้อนนะครับใช้มือไม่ได้อรรถรสแต่ใช้ช้อนได้น้ำนะครับตักสดน้ำด้วย เดี๋ยวทั้งมือทั้งช้อนเลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ คำใหญ่ๆก่อนมา ไม่ถึงนี่ฮะ มาละ มีมะนาวด้วยพ่อแม่พี่น้อง มันเฟรชเหลือเกิน กินทั้งกินทั้งเปลือกกินทั้งแว่นนั่นแหละมา มะระกินสดๆนี่ผมบอกเลยนะใครว่าขมผมเถียงใจขาดเลย หวาน เป็นผักที่หวานมากๆ ต่ออีกพี่น้อง นะฮะ ว้าว อืม อืม เนื้อหมูนี่ผมบอกมันสดนะครับ แล้วมัน มันเด้งสู้ลิ้นมากเลยนะครับ มีข้าวร้อนๆสักจานหน่อยเนาะ แค่นี้ครับพี่น้อง ไม่ต้องมีอะไรมากมาย มะระ แล้วก็ผักสลัด เป็นแกล้มครับ อืม อืม จะงั้นนะ วันนี้เม็ดพริกไม่เยอะนะครับ เม็ดพริกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่ได้มาเป็นลูกมาเป็นเม็ดเล็กๆ มา อือหือ ว้าย จะไงเลยนะ อร่อยเลยพี่น้อง มัน มันแซ่บมาก มัน มันบวกกับน้ำเอ น้ำ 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 น้ำจิ้มที่ทำเอง อื้อหือ เหมาะกับน้ำเก๊กฮวยแท้ๆเอ้ยแกเอ้ย เก๊กฮวยมีฟอง มันเข้ากัน อืมถ้ามีเก๊กฮวยเนี่ยเนาะ เก๊กฮวยแบบเย็นๆเนาะ อืม อื้อหือ ว้าย อะไรเนี่ย ขออนุญาตเติมน้ำเลยนะครับ เพราะว่า รสชาติเขาจัดจ้านจริงๆครับพี่น้อง มา นี่ อ่า มัน แว่นมะนาว มะนาวแว่น เมนูนี้เด็ดมากๆเลย กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ อืม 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 ยอด อืม อืมอืม ขออนุญาตราดน้ำน้ำจิ้มไป เพื่อความเจ้มจน อืม ไม่เคยกินหมูมะนาวอันไหนอร่อยเท่าที่นี่มาก่อนเลยครับพี่น้อง บอกตรงว่า อื้อหือ อื้อหือ ผักครับพี่น้อง มา กินให้หมดอย่าให้เหลือครับพี่น้อง ขอกินหมูกันแล้วกัน จัดเลยพี่น้องเนี่ยพริก ปกติเขาจะเคี่ยไอ้พวกพริกพวกอะไรไปเนาะ มามันจะได้รสชาติ ขออนุญาตดับเผ็ดนิดหน่อยนะครับ เมนูนี้ถ้า ไม่เผ็ดไม่ได้นะ เสียดายคนที่ กินเผ็ดไม่ได้เนาะเมนูนี้แบบ โอเคเลยนะ มะระถ้าสุกนะครับ มันจะจะขมนะครับ ถ้าสังเกตนะนะครับ คนส่วนใหญ่ก็จะทราบทราบกันดีครับ แต่ถ้ามันสดนะครับ แล้วกินแบบเนี้ย ความขมไม่มีเลยนะครับ ผมบอกเลยมันตัดกันโดยปริยายเลย มันจะกลายเป็นแบบหวานนะครับผม มา แต่เออ สวรรค์บนดินมีจริง นี่แหละสวรรค์บนดิน อื้อหือ อื้อหือ น้ำจิ้มกระเด็น นะครับ ใกล้จะหมดแล้ว มาคำสุดท้ายแล้วพี่น้อง ผมมอบให้เลย คำว่ารักนั่น มา หมดไปที่เรียบร้อยนะครับ เมนูสำหรับนี้ผมบอกเลยว่าอร่อยมากนะครับผม แล้วก็ จะงานมากนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับเนาะ ถ้าชอบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ให้บูมด้วยเด้อได้มี ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับมื้อนี้นะครับคอยไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ